ยนต์เข้าใหม่มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นรถที่โหยสวยจริงๆเลยนะ ต้องบอกว่าสวยเกินราคานะครับ Nissan Sylphy หนึ่งจุด หก V ปี สองพันสิบสอง นะครับผม คันนี้เป็นรถสีเทานะครับ เอาประวัติก่อนเลยนะ รถบ้านมือเดียว ไม่มีชนไม่เคยแก๊สนะครับผม แล้วรถนี้สวยกริบเกินราคาเลยนะคันนี้ ถ้าลูกค้าหารถที่สวยๆนะครับ วิ่งไปนั่นไปนี่ไปทำงานกลับบ้านนะคันนี้แอดมินแนะนำเลยนะครับว่าสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม กระจังหน้านะครับ สวยๆกริบๆโครเมียมนะ ทะเบียนกไก่นหนู สองเจ็ดสามสอง สระบุรีนะครับผม ไฟหน้าขาวๆจั๊วๆเลยนะ นี่ ดูดิ เดี๋ยวเปิดได้เห็นซอกเห็นอะไรทุกอย่างเลยนะครับภาษีปี หกเก้า นะ ปีหน้าเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันเลยนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ขอบ สิบหก นะเอ่อดอกยางใหม่มาก โอ้โห ของมิชลินด้วยนะครับ ดูปี เอาปียี่สิบสี่นะ เอาดิยางใหม่นะคันนี้ โอ้โห โอ้โห รถใหม่ยางใหม่ อ่าโอเค สวย สวยมากๆเลย ให้ดูนะคันนี้สวยพอๆกับปี สองพันยี่สิบ เลยดีกว่า โอเค มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผม กุญแจมีครบ book service ครบนะ แล้วก็ประวัติเจ้าของเดิมนะครับ เป็นอ่าคุณคุณป้านะ เป็นผอ.โรงเรียนนะครับ ก็ดูที่หน้าเพจนะครับ วันรับเข้ามีให้เห็นเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาตรวจเครื่องยนต์โครงสร้างกันนะครับ นี่สตาร์ทปุ๊บชึ่งเลย โอเค อ่า Nissan Sylphy คันนี้ผ่านการใช้งานมาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โครงสร้างสวยกิฟสีเดิมโรงงานนะ อาร์คเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผม โอเค กระจกนะครับ กระจกใช้งานสี่บานได้ปกตินะโน่น โอเค ไหนเอ่ยนั่น อ่ะ ถ่ายกันเห็นเห็นชัดๆนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ซื้อสดมีเล็บมีเล่มชุดโอนทุกอย่างพร้อมขับกลับได้เลยนะ test กระจกมองข้างกัน หลายๆคันแอดมินลืม test ให้ก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวแอดมินจะ test ให้ทุกทุกคันเลยนะนู่น โอเคฝั่งซ้าย ซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคเบาะผ้านะครับคันนี้ไม่มีรอยขาดไม่มีอะไรนะ ก็อาจจะมีย่นๆมาบ้างนิดหน่อยนะ เพราะคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะ แต่สภาพโคตรสวยเลยดีกว่า น็อต น็อตประตูขวามือหลังนะครับ ไม่เคยไขหมายความว่าประตูบานนี้ไม่เคยมีชนนะครับ ก็นี่ น็อตประตูบานหน้าก็ไม่มีชนนะครับอ่ะเข้าไปดูข้างในกันเลย พวงมาลัยเป็นระบบไฟฟ้านะครับ นิ่มๆ สวยๆ หมุนซ้ายหมุนขวาไม่มีเสียงด้วยนะ เปิดแอร์ โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ หน้าจอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ เปิดเพลงฟังเพลินๆ นี่ นะครับ ใช้งานได้ สภาพคอนโซลภายใน โอ้โห สวยเกินสภาพดีกว่าคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู book service มีให้ครบ เล่มรถอ่ะ เล่มรถดูดูเล่มรถดีกว่า อันนี้ คุณมนัสนันนะครับ ผ่อนกับ อยุธยาแคปิตอลลิสซิ่งนะ โอเค ผ่อนเสร็จปุ๊บก็ โอนเลยนะครับ ก็เป็นลำดับเดียวนะลำดับแรก หน้าต่อไปไม่มีแล้วนะครับ คันนี้ รถมือเดียวสวยกิฟ นี่ ใช้ในจังหวัด สระบุรีนะ โอเค ก็รายการอื่นๆก็แผ่นป้ายชำรุดเปลี่ยนเปลี่ยนป้ายใหม่แค่นั้นเองก็ไม่มีอะไร โอนได้ปกตินะครับ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์กับสีชนหนักติดแก๊สไม่มีอะไรเลยนะรถรถสวยเล่มสวยมือเดียวนะครับผมแอดมินก็เก็บไว้ให้นะครับ ลูกค้าซื้อสดขับรถกลับได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู ลืมดูเพดานนะครับนี่ เพดาน ใช้ สวยๆคมๆคันนี้มี ล็อกเทคมาให้ด้วยนะอ่า ดูด้านล่างนิดนึงมีสนิมไหมไม่มีนะครับ ถ่ายกันช้าๆไปเรื่อยๆ โลโก้นิสสันทุกบานนะครับ โลโก้นิสสันทุกบาน หลังคาสวยๆเงาๆไม่มีลอกไม่มีลายไม่มีสนิมนะครับ อ่ะเรามาดูห้องโดยสารแถวหลัง หลังคารถสวยๆกริบก็อยู่ครบ นี่เบาะ แม่คันนี้ แอดมินบอกได้เลยคันนี้สวยเกินราคาจริงๆนะโอ้โหรถปีสองพันสิบสอง เหมือนป้ายแดงเลยอ่ะ โหดมากอันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดู ท้ายรถนะครับผม ท้ายรถ NissanSylphy คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดนะครับ นี่ก็ มาร์คอ่าอาร์ตท้ายนะครับ สี อ่าถ่ายไงเอ่ยให้ให้แสงไม่บังนี่วิธีการเราดูเราชนท้ายไหมไม่ชนท้ายนะก็คือดูสีนะครับหนึ่งสองสีต้องสวยแบบนี้นะ ไม่เงานะครับ เป็นด้านๆแบบนี้ถูกแล้ว แล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆต้องคมอยู่ครบนะ ซ้ายขวาเหมือนกันนี่ สภาพ อ่า ถาดท้ายมีให้ครบเบิกมาใหม่นะครับ แม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบ ยางอะไหล่สวยขนาดนี้แอดมินว่าไม่เคยถอดนะ นี่ ยางอะไหล่ไม่เคยถอดแม่แรงทุกอย่างครบแล้วก็ ซีลสีครีมครีมแบบนี้หมายความว่ารถไม่เคยมีโดนท้ายหนักมานะครับผม ถ่ายกันเห็นเห็น ชัวร์ๆแบบนี้ก็มั่นใจได้เลยครับคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม การันตีตรงปกแน่นอน แผงประตู เบาะฝั่งซ้าย สวยงามไม่มีรอยขาดอะไรนะครับ นี่ แผงประตูสวยงามนะ น็อตทุกอย่างซอก ซอกซ้ายซอกขวาแอดมินเปิดให้หมดเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถที่นี่ได้รถที่สวยตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนดูรีวิวได้นะครับหน้าเพจได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเปิดราคามาว้าวแน่นอน โอเค ดูสภาพเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับ ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ ไม่มีสั่นนะก็หมายความว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานรถใหม่สวยกิ๊บ ไล่มาดูที่สติกเกอร์นะครับ น็อตคานหน้าฝากระโปรงทุกอย่าง เหมือนเดิมนะดูที่จุดนี้นะครับ โอเคสติกเกอร์อ่ะฝากระโปรงสติกเกอร์มอกนะอ่ะ ก็ ไม่เคยไขไม่เคยแกะ เป๊ะเป๊ะนะครับเป๊ะเลยสี ดูยังไงเอ่ยเห็นไหม อ่าตรงนี้แล้วก็ นี่ แชสซีทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยงามไม่มีไขไม่มีแกะนะครับดูสภาพเบ้าโช้คสวยงามอันนี้ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งซ้ายเราไล่ไปเลยนะตั้งแต่ตัวแรกตัวบนตัวล่าง ทุกอย่างสวยงามไม่มีการถอดไขทำสี ตัดต่อใดๆนะครับถ่ายกันเห็นเห็นจะๆแบบนี้ ใช้ใส่กิ๊บกิ๊บก็เช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับเช็คสภาพครั้งต่อไปอีกหมื่นกิโลนะครับผมราคาเลยนะครับสำหรับ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบสอง รถมือเดียวไม่มีชนไม่เคยแก๊สนะครับไม่เคยกลับสีนู่นนี่นั่นโอเค ขอเปิดราคาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมซื้อสด ขับรถกลับได้เลยนะครับเล่มพร้อมกุญแจพร้อมชุดโอนพร้อม ประมาณนั้นนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หาน้องเข้าฟังได้เลยครับรถอยู่ที่ Prostar Auto Car88 บางบัวทองนนทบุรีนะ เข้ามาดูรถได้ทุกวันนะครับเปิดทุกวัน สิบโมงถึง ห้าโมงเย็น แต่ถ้าเกิดว่ามาเย็นกว่านั้นก็โทรมาได้นะเพราะว่ามีสปอตไลท์ดูรถกลางคืนได้นะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันคันหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ